อื
ไหม
ม
สวยอยู่สวย
อะไรนั่นเหรอ
ไม่ใช่ หนักวะ
ไอ้กระจี๊ดนี่นี่ โอ้หัดคอเล็กมาก
ไม่ใช่หัดโฮมันไม่มีใบใหญ่
อ๋อ เอาเล็ก
ใส่กล้วยกี่อัน สอง ใส่เข้าไป
อืม มาดูครูห่อ <laughs> ระดับอาจารย์ห่อข้าวต้ม
แล้ว มือสั่นเลยอาจารย์ มือสั่นเลย อาจารย์สั่นยิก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 เลย
มือสั่น
เอ๊
อื
พูดเยอะ
ม สนอมเนาะ
เห็นไหมเนี่ย
นี่ อ๋อ
เอาไม่ได้ที่
เชือกหาย
ขโมยก่อนอย่าบอกแกนะเดี๋ยวแกรู้
ไว้ พัน ห่อมันสวยๆหน่อย
หืม
ไม่ใช่ว่าต้มไปก็ปริออก
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
อืม
ถึงไหนแล้ววะ อ๋อเชือกไม่ถึง
<laughs> เอาเชือกไม่ถึง เชือกไม่ถึงก็มัดตรงนั้นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
แต่ว่า ล
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บคลิปนี้ออก
เออ
ตัดต่อให้ด้วยบอกแค่นี้ ไม่ได้หรอกไม่รอดโอ้
โอ้
ทำไมมันช่วยได้ เราจะได้กินแต่นาน อะไรวะ หนูว่าถ้าคลิปนี้หลุดนี่คือหาได้บอกแค่นี้
นี่ครับคือ วิธีการห่อข้าวต้มใหม่
แต่ว่า
ๆจะรอดไหม เออจะรอดไหม
อย่าเด้อคลิปนี้อย่าเด้ออายเขาเด้อ
เออ เอาต่อเชือกเอา ทำอะไร
จะรอดหรือจะรอด
นี่แหละ ข้าวต้มก็จะเละหมดแล้ว
เอ๊ะ
บีบด้วยจน
เดี๋ยวว่าเด้อ
เออ นั่น
ทำไมถุงมันเบี้ยวทำไม
เออไป
ได้อยู่
เออเอา
เดี๋ยวว่า
อีกครั้งหนึ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเล็กไป
ไอ้ฟิง
เออได้
ฟิงที่ของแม่ด้วยฟิง ใครมา
นี่ดูหน้าเขาตั้งใจขนาดไหน
หมดแรงตัว
เงยด้วย เงยดูกล้อง
หมดแรงตัว คนอะไรไม่ทำอะไรแล้วพอจะมาหาเรื่องคนอื่นเขา
โอ้ยเอาให้แน่นๆนะ ต้มไปก็
หลุดคาหม้อบอกแค่เนี้ย
เออ
ใครเป็นคนฉีกเชือกวะ
ต่อเชือกยังไงให้หลุด <laughs>
แต่ว่าเขียวอย่าลงนะ
เออ ต่อเชือกก็หลุด จะรอดไหม <laughs> นาน เออ
บอกว่าอุตส่าห์ตั้งไว้แล้วด้วยว่าการต่อเชือกอ่ะ ห่วย
เออ
หลุดให้มันรู้ไป ถึงไหนแล้ววะ
เออ เออ
ข้าวต้มเละหมดแล้ว ไปอย่างนี้ใช่ไหมวะ
<laughs>
เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ <laughs> แล้วว่า
กว่าจะได้ <laughs> เอาตัวให้มารอด <laughs> เออ
น่ารักน่ารักน่ารัก
การทำข้าวต้มที่ห่วย
<laughs>
แล้วว่าอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะ
เออ